พี่หวกโดนแน่ พี่หวกโดนแน่
อะไรของแม่งวะ
พี่หวก iPad Pro M2 อยากเพิ่มความจุ พี่มีความสามารถไหม
โดนอะไรวะคิว แม่งกูทำได้ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวจัดให้ดูว่าทำยังไงมา นี่เลยคิวจำไว้เลยนะ นี่ iPad Pro รุ่นที่ 4 นี่คือ M2 นะ นี่ serial นี้เลขเดิม มาดูความจุ 128 มา เริ่มเลย อ่ะ มาเลย ยก NAND ตัวเก่า 128 กิกแถวเดียวเห็นไหมเดี๋ยวจะวางตัวใหม่เข้าไป 2 ตัวนะ แต่ว่าตอนนี้ยกก่อน ดู แต่จริงๆการเพิ่ม NAND เนี่ยมันก็คือไม่ยากหรอก เพราะว่าถอดมาก็แค่เอาไหนวาง แต่ว่ารุ่นเนี้ยมันยากกว่าเพราะว่ามันต้องวาง component เนี่ยให้ครบ เพราะ NAND ติดตัวมามันแค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้เราจะใส่ 2 ตัว เพราะฉะนั้นต้องใส่ component มาวางเลย ไม่ต้องถามนะผมว่าเฮ้ยทำไมหัววางปุ๊บแล้วมันจะตรงหรือเปล่านะครับ จริงๆการวางพวกเนี้ยมันวางจนมันชำนาญแล้วครับเราไม่ต้องตี mark นะผม เพราะว่าวางเข้าไปเนี่ยทุกคนเห็นไหมพอวางปุ๊บตะกั่วมันดูดกันเนี่ยมันก็จะ connect ทุกช่องเนี่ย ให้ขามันตรงกันทั้งหมดเลย นี่ตัวที่สองก็วางให้ตรงครับผมแล้วก็เป่าเลย เหมือนกันเปรี้ย
อันแน่แอบกินข้าวอยู่นี่นี่เองพี่ iPad ที่เพิ่มความจุอะอยู่ไหนพี่ iPad Pro อะ
คิวพี่คนไม่ใช่เครื่องจักรต้องกินข้าวนะก่อนครับต้องเดินได้ท้อง นี่ เสร็จแล้ว ดู <coughs> iPad นี่ 11 นิ้ว Gen 4 แล้วนี่อะไร serial เบอร์เดิม นี่อะไร 1 TB แหม ให้กินข้าวบ้างเลยไม่ได้ มันจะกินกูปะล่ะคิว ชอบไหมชอบกดใจกดตามไป